เป็นไงล่ะ แสงฟักทองนี่ด้วย โคตรเท่ อ๋อฮะ มองไม่เห็นถอดออกดีกว่า เปลี่ยนหัว โอเคก็สวัสดีพวกผม TanNer วันนี้ก็เอามาชีวิตรอดอีกครั้งการเดินทางของผม ก็ อยู่กับไก่ไม่ใช่ อยู่กับผมนี่แหละ ก็ นี่จะมาสุดขอบทางหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย นี่ผมเดินมาตลอดทะเลทรายเลยนะ แต่ว่ามาสุดทางตรงนี้ก็ต้องเลี้ยวไปตรงนี้ก่อน โอ้มีกระต่าย กระต่ายแล้วพี่ มากระต่าย เร็วเฮียก็เล็กเล็ก มาดูต่อไป อ๋อ อย่างสด ด้วยธนูไฟ ตีนกระต่าย เราจะไปไหนต่อวะเนี่ย ยังไม่รู้เลยจะไปไหนต่อดี เฮ้ยเหมือนได้เจอถ้ำอตรหรือเปล่า อยากอตรนะ เฮ้ย เพิ่งเคยเห็นนะ เดี๋ยวลงไปดีไหม ลงเลยกัน ถ้ำทะเลทราย เจอของดี ชิ้นเดียวก็เอา นี่โอ้โหค้าง ก็ระวังทรายมันหล่นด้วยนะ ถ้าทรายทับแล้วนี่ จะหายใจไม่ออกนะ ครับ วันนี้เสียงแปลกๆนะ ลงได้ เฮ้ย กูเสียวตกอะเสียงแล้ว โอ้โหสูงชิบหาย เสียงซอมบี้เนี่ย มันอยู่ตรงไหน แค่ตัวเดียวไม่กลัวหรอกมาเลย มีดาบเพชร ทางนี้ก็ ไปได้ด้วย ลงไปเลย มีเห็ด นั่นไงมาไม่ทัน โอ้โหแม่งเอ้ยมันจะถล่มซ้ายทับแล้ว อ๋อระวัง ยิงมันยิงมันยิงยิง ยิงยิง เกือบตาย เนี่ยได้เนื้อซอมบี้เลย อ้าว ของเต็มแล้ว ดีเลย ดูจะหาอะไรต่อก็ สำรวจตรงนี้แล้วก็กลับกันดีกว่า เนี่ย มอนสเตอร์มันชอบเกิดที่มืด ตรงไหนมืดมันก็เกิด โอ้ ไม่ถึงอีก สุดยอดเลยป่านนี้ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นดีกว่า ตอนนี้ก็หน้าฝนแล้วครับ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ เดี๋ยวจะไม่สบายเอา ก็เป็นห่วงนะ ทุกคนเลย แต่ผมก็ยังสบายอยู่ <laughs> นี่มาทางเดิมหรือเปล่าวะเนี่ย มันคุ้นๆนะไอ้ทางสีน้ำตาล แหม วัวอีกแล้ว มักหมด มอมมอมมอม โอ้โห ตีตาย เอาไป ผู้เล็งโดน แถวนี้มันมีวัวเยอะนะ วิ่งกลับมาหาแตก ไก่ไม่เอา จะเอาวัว ตอนนี้เก็บวัว กับขนแกะ ชอบค้างจริง โอเค การเดินทางน่าจะมีแค่เท่านี้เนาะ ต้นไม้แล้ววันนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม เดินทางแค่นี้แหละ พาร์ทต่อไปก็กลับบ้านแล้ว แต่กลับบ้านอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ อาจจะกลับไปทางเดิมเนาะ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบคลิปหน้าผม ยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไร <laughs> ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝนตก บอกแล้วมันหน้าฝน ไม่ฟังกันเลย แบตหมด ใช่แล้ว แบตหมด ปัด